คุณผู้ชมครับ ได้เวลาเปลี่ยนงานใหม่แล้ว งานใหม่ที่เริ่มจากเสื่อพื้นหมอนใบ มีเพียงแต่กล่องกระดาษ cardboard และเสน่หาในตัวคุณ
ว้าวพี่กำลังจะเป็นดาราอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ กูเป็นขอทาน อย่าหัวเราะคุณผู้ชม คุณกำลังหัวเราะให้กับคนที่กำลังต่อสู้กับโชคชะตาอยู่ เศรษฐกิจแบบนี้หน้าตาแบบนี้เอาอะไรมาเป็นดาราเนี่ยที่จะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าตกต่ำที่สุดในชีวิตของผมแล้ว อาชีพใหม่ใกล้ฉันที่ไม่ใช้เงินทุนมากอาชีพนี้ น่าจะต่อเวลาชีวิตให้ผมหาเงินไปทำทุนในการประกอบอาชีพอื่นได้ Be a Beggar. Time to build your empire. Let's go. Let's go. พี่มึงนี่กูตกอับอยู่มึงไม่เห็นแล้วเนี่ยอะไรอย่างแรกเนี่ยครับให้เรานั้นไปคุกเข่าขอร้องขอเงินจาก NPC พวกนี้ คุณคิดว่าเจ้าพวก NPC ไร้ใจพวกนี้เขาจะให้เงินผมเหรอ Oh my god พ่อหนุ่มนายดูหล่อมากเลยขอเงินหน่อยได้โปรดนะ one donation เฮ้ยโอ้ เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้ว คนในเมืองแห่งนี้มีแต่คนใจบาป This is it พวกแกฉันจะแช่งให้พวกแกตกนรกให้หมด ขอเงินหน่อยครับได้โปรดเถอะ please. I'm in emotional debt. Oh my god เอาไปเลย yes เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะนี่มันเศษเงินหล่นตามพื้นคุณผู้ชม ผมต้องรีบไปเก็บแป๊บโดยด่วน รอช้าอยู่ใหญ่จัดไปเลยนี่อะไรเราสามารถนั่งขอตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมว่านี่โอเคมากนี่จะเป็นการขอทานแบบ AFK Oh my god ได้โปรด please oh please oh please เดี๋ยวนี่มินิเกมอะไรเนี่ยว้าว Oh my god มินิเกม Beg Offline Beg Online เฮ้ยเจ๋งว่ะ กูว่า Beg Online เลย แต่ทำไมมันได้เงินน้อยอย่างวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮียตรงนี้มีการอัปเกรดด้วย Beg Power โอ้พระเจ้า อัปเกรดพลังแห่งการขอ พลังแห่งการแบ่งปันในดูตรงนี้มี Employee ด้วย โอ้ว้าว เราสามารถจ้างเด็กร้องไห้มาอยู่ข้างๆได้ yes จัดไปดีไหนว่าเด็กร้องไห้ ไหนอะผมไม่เห็นมีเด็กร้องไห้เลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยๆก็ผม เงินของเราตรงนี้มันก็จะเพิ่มไว้ทุกวินาที หลังจากที่เรานั้นจ้างเด็กร้องไห้มา เฮ้ยคุณผู้หญิงคนที่เขาติด glitch ว่ะ ได้โปรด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  please oh please oh please รู้อะไรไหมตื้อเท่านั้นที่ครองโลก คุณผู้หญิงคุณติด glitch เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮ้ย กูมึงจะขออีกคนหนึ่ง no ได้โปรดครับได้โปรดขอเงินหน่อย please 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 โอเคโอเค เขาให้ผมมาละ200กว่าบาท yes oh yes ว้าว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  ดูเศษเงินที่หล่นพวกนี้นี่สิคุณผู้ชมครับ สุดยอดไปเลยเฮ้ยแป๊บนึงผมสามารถขโมยเงินคนอื่นได้ด้วยยัง นั่นมันเป็นการกระทำที่โหดร้ายเกินมนุษย์มนาเอาล่ะขอเงินหน่อยครับขอเงินหน่อยแกกแล้วอย่างนั้นเหรอโอเคเอาไปเห็นไหมอย่างน้อยๆบนโลกใบนี้ก็ยังมีคนใจดีครับผมหลงเหลือนะครับโลกเรานั้นไม่เคยแล้งน้ำใจเฮ้ยนี่มันพอมนี่ Oh my god พอมนี่ขอเงินหน่อย I can smell you โอเคมันจบแล้วพอมนี่ผมจะไม่ดูโชว์ของคุณอีกต่อไปตลอดชั่วชีวิตนี้ไปดูสถานการณ์บ้านกูตอนนี้หน่อยโอ้ว้าว100 กว่าบาทเนี่ยนะผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นโดนปฏิเสธบ่อยเกินไปว่ะผมอาจจะไม่ต้องอัปเกรด Beg Power นะครับเพิ่มพลังในการขอบล็อก tier อัปเกรดแม่งหมดนี่แล้วกันอะ แล้วเราก็จะทำการอัปเกรด Employee โอ้เจ๋งว่ะผมสามารถซื้อ Fake Grandpa ได้เราจะทำการจ้างตาแก่ที่ไหนไม่รู้นะครับมานั่งขอทานเป็นเพื่อนเราแล้วไหนว่าตาแก่ ไม่เห็นมีเลย เฮ้ยเราอัปเกรดของพวกนี้ให้มันตันๆให้หมดเลยไหม โอเค เรียบร้อยเพียงเท่านี้เนี่ยผมขาดเงินอีก 2,500 ผมก็จะสามารถอัปเกรดตรอกซอยของผมให้มันเป็นแบบระดับ next level ได้นายดูรวยนะเพื่อน oh no ว้าวแม่งกูโดนกระโดดถีบเลยอะทำไมคนสมัยนี้มันใจร้ายวะเฮ้ย no no นั่นแหละกระโดดถีบมัน เรียบร้อยเรียบร้อยมาเดี๋ยวกูขอต่อเองมาเดี๋ยวกูขอต่อเองเห็นไหมนี่ เขาให้เงินกูฮ่าฮ่า เสียใจด้วยนะเจ้าถั่วเขียวที่ฉันนั้นแย่งลูกค้านายไปตอนหน้าเลยแล้วลูกค้าคนนี้เขาดันเป็นเศรษฐีซะด้วย Oh my god เอาล่ะได้เวลาอัปเกรด employee โอเคอัปเกรด ฮะ starter pack ในราคา 9 Robux โอ้พระเจ้าผมไม่สามารถที่จะปฏิเสธข้อเสนอดีๆแบบนี้ไปได้ว่ะผมปลดล็อก Street Musician Muse อะไรสักอย่างนี่ผมได้มาแล้วคนเล่นดนตรีนะครับแล้วเดี๋ยวผมนั้นก็จะทำการอัปเกรด ตรอกซอยของผมนี่ เดี๋ยวเตรียมรอดูได้เลยคุณผู้ชม สถานที่นี้มันจะแบบหรูกว่าเดิมนะ เดี๋ยวดู ว้าว นี่มันอุบาทมากนะครับอย่าดูอย่าดูอย่าดูนะครับ <laughs> นี่มันอุบาทมากเดี๋ยวผมอัปเกรดของพวกนี้มัน จบไปโอ้เจ้าพวกคนกลิชทั้งหลายขอเงินหน่อยขอเงินขอเงินขอเงินโอเคขอบคุณมากเลย yes ขอเงินหน่อยครับได้โปรดเด้อได้โปรด
แกก็อย่างนั้นเหรอ
No รู้อะไรไหม jokes on you ตอนนี้ผมกำลังจะอัปเกรดสถานที่ดู เดี๋ยวดูตอกซอยอันใหม่ของผม โว้โอเคแล้วนี่ใครเนี่ยแกออกไปจากที่พักของฉันเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยแป๊บนึง glitch event ได้โปรดเถอะได้โปรดได้โปรดได้โปรด no เจ้าพวกคนแล้งน้ำใจ นี่ อย่าเอาไปซื้อ fake กุชชี่ล่ะ ผมไม่ซื้อเด็ดขาดเลยครับ ดูสิเอ้ยแบบนี้ต้องขออีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยเห็นไหมตื้อเท่านั้นที่ครองโลก ผมบอกเลยนี่ขอแบบยับยับ ขอยับยับ สุดยอดเลย yes yes เนี่ยนั่งขอแบบยับยับเลยเนี่ยพวก glitch พวกนี้เนี่ย no เจ้าพวกคนแรงน้ำใจ นี่แหละเดี๋ยวผมอัปเกรดก่อน อัปเกรดค่าพลังแห่งการขอ oh no นี่มันคุณเบลในเวอร์ชัน glitch
สวัสดีฮะ
no คุณเบลได้โปรดขอเงินหน่อย ขอเงินหน่อย โอ้ว้าวไม่ได้เจอกันนาน ผมเปลี่ยนไม่มากเลย นี่กูตกอับขนาดนี้เลยอย่าง <laughs> โคตรตกอับเลยว่ะแป๊บนึง ยังอย่าพึ่งหัวเราะกูจ้าง employee มาก่อนคืองี้นะผมแบบไล่เก็บเศษเงินพวกนี้มันได้เงินเยอะมากโอ้โห ผมพูดจริงนะ เราไล่เก็บเศษเงินเราได้แบบเงินเยอะมากๆเลยดูดิ โอ้เกือบ1,000รวยกว่าเยอะเอ้ยหวัดดีพ่อหนุ่ม glitch nice block bro ขอบคุณมากเลย เขาชมนะครับผมกล่องอันนี้ของผมด้วยแบบนี้ต้องขอแบบต่อเนื่องนะครับ ขอแบบต่อเนื่อง เฮ้ยเขาให้ว่ะ คุณผู้ชม แบบนี้ต้องตามติดตามติดขอแบบต่อเนื่อง beg offline beg online <laughs> เฮ้ยเจ๋ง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 โอเค เดี๋ยวมึงเจอกู กูรูดมึงหมดตัวเลย กูอัพค่า beg แบบเยอะๆ เปอร์เซ็นต์ในการขอ ถือว่าสูงมากขึ้น respect the grind ใช่ respect สุดๆไปเลยนี่ กูจะขอ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยหรือว่าตัวกูคะแนนความน่าสงสารมันน้อยวะ บางทีเราจำเป็นที่ต้องเพิ่มคะแนนความน่าสงสารนะครับ เราทำการจ้างคนตาบอดมาเพิ่มอ๋อสวัสดีพ่อหนุ่มรูปหล่อเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บเงินก่อนนี่ล่ะ beg ก่อนเลย เฮ้ย ไอคนใจร้ายแต่รู้อะไรไหมตื้อเท่านั้นที่ครองโลกคุณผู้ชมผมไม่แคร์นะครับ ผมจะทำการขอเขาอีกหนึ่งรอบ ขอเงินหน่อย please please โอเค I feel bad now สุดยอดมากเอ้ย เอ้ย สุดยอดเลย อีขอมาอีกหนึ่งทีขอมาอีกหนึ่งที โอเค จัดไป เอ้ย เจอกูเดี๋ยวแป๊บนึงเจอกู เจอกู loot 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 I need
ไปเกิดใหม่ ไป
Robux for food เฮ้ย no เออกูไปขอคนอื่นก็ได้อะเนี่ย กูขอเจ้าหมอนี่เลย ดูบ้านรวยของมึงอีก
สวัสดี ครับ
Oh my god ฉันเกลียดแกเจ้าพวกคนใจร้าย เชื่อผมไม่แคร์ ผมจะเก็บเศษเงินเอาตามท้องถนนก็ได้ Oh my god แบบนี้ต้องขอเลย หนูของผมหิวข้าว Oh my god ให้ไปเลย อุ้ย30,000เลยเหรอ แบบนี้ต้องขอเพิ่ม ต้องตามตื้อ คุณผู้ชม ต้องตามตื้อ แบบนี้ต้องขอแบบเรื่อยๆ โอเค เก็บเศษเงินที่มึงทำหล่นด้วย <laughs> เฮ้ย no เหี้ยผมไม่แคร์นะครับ เทคนิคของผมคือถ้าเกิดผมเจอตัวไหนที่มันเป็น glitch เนี่ย ผมจะไล่ขอเขาจนกว่าเขานั้นจะมุดดินหนี ผมไม่แคร์ เอาล่ะคุณผู้ชมผมไปนั่งขอคนอื่นจนตอนนี้ผมมีเงิน 500,000ละ ถือว่าค่อนข้างที่จะหน้าตาดีเลยทีเดียว ผมจำเป็นที่จะต้องเพิ่มคะแนนความสงสารนะครับ โดยการจ้าง Sad Lady with Baby Doll จ้างผู้หญิงอุ้มลูกงี้เหรอวะ <laughs> เพื่อเป็นการเพิ่มคะแนนความน่าสงสาร ไหนดูดิผมสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้าง อัปเกรดเปอร์เซ็นต์ในการขอ โอ้ แม่งเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ ของแต่ละอย่างแบบเริ่มแพงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมครับ ค่าใช้จ่ายแม่งเยอะเหลือเกิน แต่รู้อะไรไหมคุณผู้ชม ดูนี่ ดูบ้านของผมซะก่อนนะ ตอนนี้ผมเลี้ยงแมวแล้ว แถมผมไม่ได้นอนพื้นแข็งๆเอาด้วย ผมมีถุงเต็นท์ที่เอาไว้นอน มันไง สุดยอด โอ้ shit นี่มัน fake มาคารอไม่นาแบบนี้ต้องขอเงินเลย ว้าว ขอขอบคุณมากเลย fake มาคารอฟได้เงินโคตรน้อยเลยว่ะกูไม่น่าขอมึงเลย กูเก็บเศษเงินเอาตามถนนแม่งยังได้เงินเยอะกว่าเลยเนี่ยผมว่ามันได้เวลาแล้วที่ผมนั้นจะทำการซื้อนะครับ คูณ2 Beg Power Chance ผมเบื่อกับการโดนปฏิเสธแล้วว่ะ นี่แหละสิ่งนี้จะทำให้อัตราในการได้เงินจากการขอเพิ่มมากขึ้นคูณ2ก็ตอนนี้ผม 49 ใช่ไหมคราวนี้มันก็จะประมาณ 98 นี่แหละ win rate เกือบ 100% คราวนี้แหละ กูจะรูดมึงหมดตัวเลย ขอแบบ 100% ขอ 100%สุดยอดนี่ไงล่ะรัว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 ๆกู รูดมึงรูดหมดทรัพย์ เจอตบทรัพย์ <laughs> ไอ้เจอกูตบซับมันไงล่ะ win rate win rate ไอ้นั่นมันคุณซีนี่นะ นี่คุณซีคุณซีเจอกูรูดหมดตัว ในคุณซีเงินกูเท่าไหร่3,000เองเหรอวะ อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไป รอก่อน ขอเงินขอเงินแบบต่อเนื่อง แบบต่อเนื่อง ขอแบบต่อเนื่อง กด E ทุกคน สุดยอดเลย นี่แหละอัตราการโดนปฏิเสธมีน้อยซะเหลือเกิน ยังอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปได้โปรดเถอะให้เงินผมเพิ่มอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป <laughs> ว้าเขาหายไปแล้วมาโถเอ้ย <gasps> เหยื่อคนใหม่มาแล้วโดนกูเดี๋ยวมึงเจอกูเจอปลิง ปลิงตามติด ปลิงตามติด ดูเอาไว้ win rate การขอ 50%ใช่ไหมแต่มันคูณ 2 ไง อัตราการขอ 100%ทุกคนจะต้องใจอ่อนให้กับฉันเอาล่ะคุณผู้ชมผมว่าผมพอแล้วดีกว่า ตอนนี้ผม win rate 100%ในการขอแล้ว ผมนั้นเป็นนักขอระดับ master ไม่มีใครที่จะสามารถปฏิเสธการบริจาคเงินกับผมไปได้ Look at me now ขอฝากไปถึงไอ้พวกที่เคยดูถูกผม บ้านกูนั้นมีสังกะสีกันฝนแล้วโว้ย ตอนนี้ชีวิตของผมดีกว่าเดิมมากๆแล้ว ฮ่าฮ่าประมาณนี้เนี่ยครับสำหรับใครคนไหนที่อยากจะประกอบอาชีพใหม่ใกล้ฉัน ลงทุนน้อยและรายได้ดี ผมแนะนำอาชีพนี้เลย คุณสามารถทำได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์